ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะง่ายๆค่ะแค่เวลาคุณเข้ามาฟังคลิปของ Channel Mommy Tee News นะคะอยู่ข้างล่างคลิปนะคะให้คุณกดติดตามแล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะเพราะจะได้อัปเดตข่าวสารเวลาที่มีข่าวใหม่ๆนะแค่นั้นง่ายๆข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะวันนี้ Mommy Tee News นะคะก็มาพร้อมกับข่าวดีๆอีกแล้วข่าวนี้จะเป็นข่าวของเกษตรกรกันบ้างนะคะของทุกๆเกษตรกรเลยไม่ว่าจะเป็นปลูกข้าวปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ยางพารานะคะมันสำปะหลังหรือน้ำมันปาล์มนะคะมีคนถามเข้ามาเยอะมากว่าเงินประกันรายได้เนี่ยบางคนได้บางคนไม่ได้นะคะเป็นอะไรเพราะอะไรนะคะทำไมถึงยังไม่ได้เงินจากธกส.ทั้งที่ข่าวก็ออกมาตลอดว่าธกส.จะโอนให้วันนั้นวันนี้นะคะ โดยจากการติดตามจ่ายเงินช่วยเหลือเกษตรกรตามนโยบายรัฐบาลนะคะกรณีเงินประกันรายได้เกษตรกรนะคะมีโครงการนโยบายรัฐที่จ่ายเงินให้กับเกษตรกรจำนวนมากเลยนะคะผ่านระบบธกส.เช่นโครงการประกันรายได้พืชเศรษฐกิจหลัก 5 ประเภทนะคะหรือการจ่ายเงินส่วนต่างราคาเช่นประกันรายได้ราคาข้าวประกันรายได้ราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ประกันรายได้ราคายางพาราประกันรายได้ราคามันสำปะหลังและประกันรายได้ราคาปาล์มน้ำมันนะคะซึ่งมีผู้ได้รับประโยชน์กว่า 5 ล้านครัวเรือนเลย โดยเฉพาะนะคะประกันรายได้ราคาข้าวและประกันรายได้ราคายางพาราที่มีพี่น้องเกษตรกรจำนวนมากเลยเฝ้ารอเงินช่วยเหลือเนื่องจากประสบปัญหาราคาผลผลิตตกต่ำนะคะ โครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี 63/64 ล่าสุดเนี่ยก็คืองวดที่ 7 แล้วนะคะกรมการค้าภายในในฐานะคณะอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิงซึ่งทำการประชุมและกำหนดประกาศเรื่องกำหนดเกณฑ์ราคาอ้างอิงเมื่อวันที่ 21 ธันวาคมที่ผ่านมานะคะ เขากำหนดให้ธกส.เนี่ยทำหน้าที่จ่ายเงินตรงเข้ากับบัญชีเกษตรกรภายใน 3 วันทำการซึ่งระยะได้ล่วงเลยมาหลายวันแล้วนะคะหากเกษตรกรชาวนาบางรายยังไม่ได้เงินต้องติดต่อธกส.นะคะ โดยโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่ 2 ปี 2563/64 รอบที่ 2 ล่าสุดนะคะคณะกรรมการนะคะเขาก็ได้กำหนดราคากลางอ้างอิงไปแล้วนะคะแล้วก็หลังจากวันประกาศเนี่ยเขาก็ให้โอนภายใน 3 วันทำการนะคะ ซึ่งขณะนี้นะการยางเนี่ยเขาได้ส่งรายชื่อให้ธกส.ครบแล้วคาดว่าจะโอนไม่เกินวันที่ 28 ธันวาคม 63 นี้ค่ะอันนี้เขาใช้คำว่าคาดว่าเนาะเพราะว่าอะไรนะคะเขาโอนก็จริงแต่บางทีด้วยจำนวนปริมาณที่มากเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้แบบครบนะคะตามวันที่เขากำหนดนะคะ ซึ่งถ้าหากเกิดว่านะคะเราต้องการเช็คสถานะว่าตอนนี้เงินประกันรายได้เราเข้าหรือยังโดยที่เราไม่ต้องไปที่ธนาคารนะคะเราสามารถเข้าไปผ่านที่ลิงก์นี้ได้นะคะที่ Mommy Tee News ได้ขึ้นมานี้เนาะ ลิงก์นี้นะคะ chongko.inbac.com นะคะเข้าไปแล้วก็กรอกเลขประจำตัว13หลักกดค้นหามันก็จะบอกว่าตอนนี้เราได้โครงการอะไรอยู่อันไหนโอนแล้วอันไหนอยู่สถานะที่กำลังดำเนินการนะคะเขาก็จะบอกเรานะ แต่ถ้าหากว่าเช็คไปแล้วเช็คแล้วแล้วยังไม่มีสถานะใดๆที่ว่ากำลังดำเนินการเลยนะคะให้เราติดต่อสำนักงานสาขาธนาคารธกส.ทั่วประเทศเวลาทำการจันทร์ถึงศุกร์นะคะก็คือ 8:30 น.ถึง 15:30 น.นะหรือธกส Call Center นะคะ 025550555 อันนี้บริการ 24 ชั่วโมงทุกวันหรือจะโทรศูนย์บริการลูกค้าก็ได้ 1593 นะคะ บริการในวันและเวลาทำการนะคะ ก็คือเกิดว่าเราเข้าไปเช็คในเว็บไซต์แล้วมันยังไม่ได้ขึ้นสถานะว่ากำลังทำอะไรอยู่เนี่ยอันนี้นะคะเราก็อาจจะต้องลองเข้าไปสอบถามดูนะคะเพราะว่าเผื่อมันมีการตกหล่นนะคะเราก็จะได้ทำการไปติดต่อนะคะเพื่อให้เขาได้โอนเงินประกันได้ทันเวลานะคะ ถ้าใครนะคะที่อยากฟังข่าวจริงกระชับเข้าใจง่ายแบบนี้นะคะง่ายๆค่ะเพียงแค่กดติดตามและสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ